สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวมาจากประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นายฮิโรชิ ยามามุระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมพิธีเปิดตัวเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เมืองโกเบที่มีชื่อว่าไทเกซึ่งแปลว่าวาฬยักษ์ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการเพิ่มความมั่นคงทางทะเลของประเทศท่ามกลางนะครับการก่อกวนจากจีนที่มากขึ้น โดยกองกำลังป้องกันตัวเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า เอ็ม เอส ดี เอฟ เผยว่าเรือดำน้ำลำดังกล่าวนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สามพัน ตัน มีความยาว แปดสิบสี่ เมตร และกว้าง เก้าจุดหนึ่ง เมตร โดยใช้งบประมาณในการสร้างนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านเยน สามารถรองรับลูกเรือได้ถึง เจ็ดสิบ คน และก็ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเพื่อให้สามารถใช้งานใต้น้ำได้นานกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ โดยเรือดำน้ำลำนี้นะครับสร้างขึ้นโดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industry และมีกำหนดเริ่มใช้งานในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรือลำนี้นะครับเป็นเรือลำที่ ยี่สิบสอง ในกองเรือดำน้ำของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นภายใต้แนวทางโครงการป้องกันประเทศ สองพันสิบ ญี่ปุ่นนะครับตั้งเป้าหมายในการเพิ่มจำนวนเรือดำน้ำจาก สิบหก ลำเป็น ยี่สิบสอง ลำ เนื่องจากจีนนะครับอยู่ในน่านน้ำใกล้ญี่ปุ่น โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะที่อยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นที่จีนนะครับอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าวว่าเป็นส่วนหนึ่งของทะเลจีนตะวันออก นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอกันนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้เปิดตัวเรือดำน้ำรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นลำที่ ยี่สิบสอง ของกองทัพเรือญี่ปุ่น โดยสาเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรืออยู่ตลอดเวลานั้น เพราะเนื่องจากญี่ปุ่นนะครับมีข้อพิพาทกับจีนทางทะเลจีนตะวันออก เพราะว่าหมู่เกาะที่ญี่ปุ่นนะครับครอบครองอยู่นั้น จีนอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เหล่านั้น จึงทำให้ทั้งสองประเทศนะครับเกิดข้อพิพาททางทะเลกันบ่อยครั้ง เพราะเหตุนี้ครับญี่ปุ่นจึงได้ยกระดับกองทัพอยู่ตลอดเวลานะครับ หากท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ